สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมจะแนะนำทุกท่านนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเทคนิคการรวบคันชักของเครื่องดนตรีสะล้อของภาคเหนือนะครับ การรวบคันชักนะครับมันจะมีสองลักษณะก็คือลักษณะแรกคือการรวบคันชักเข้านะครับลักษณะที่สองรวบคันชักออกนะครับ อ่ะตอนนี้เราจะมาปฏิบัติไปพร้อมๆกันนะครับ ก่อนอื่นเอา คันชักออก พร้อมๆกันนะครับสองป้าย ก็คือสีสีเข้าไปก่อนนะครับสองตัวโน้ตนะครับโน้ตละ ครึ่งคันชัก เล มีซอนนะครับ เล มีซอนต่อเนื่องกันนะครับ อันนี้คือลักษณะแรกก็คือรวบคันชักออกนะครับ ต่อไปจะเป็นรวบคันชักเข้านะครับ รวบคันชักเข้าก็จะเป็น มี เล โด นะฮะรวบคันชัก นะฮะเอาคันชักออกก่อนสองตัวโน้ตมีเล แล้วก็โด มี เล แล้วก็โด นี่ก็คือการสาธิตนะครับเรื่องของการรวบคันชักทั้งสองแบบก็คือรวบคันชักเข้ากับรวบคันชักออกของเครื่องดนตรีสะล้อนะครับแล้วพบกันใน คลิปหน้านะครับสำหรับเทคนิคอะไรนั้นเดี๋ยวเราจะมาบอกกันให้กับทุกท่านได้เรียนไปพร้อมๆกันขอบคุณครับ